สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon และช่องนุกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาอัปเดตบ้านพี่สายบุญกันนะครับ ว่าห้องน้ำ หลังบ้านเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวไป อัปเดตสถานการณ์กันนะฮะตามอดิศรและนุกกี้มาเลยดีกว่าจ้านะครับ นี่นะครับภาพบรรยากาศ นะฮะ บ้านพี่สายบุญนะฮะ ตอนนี้นะครับก็กำลังทำอะไรกันอยู่นะไปดูกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้แม่กำลังนั่งอยู่นะฮะ ต่อคานบ้านนะครับ ใช้ไม้นะต่อออกมานะครับ โอ้
เดี๋ยวล่ะ
อัน
ฝีมือไม่เพิ่มเราสุดยอดกัน
อือหือ
ยอมรับ
<laughs>
ถามเสื้อวันนี้ ตรงเสื้อบอก ตรงเลยเนาะ อ้าวแฟนพื้นยังมีพออยู่นะ
แป้นพื้นบ่ครับ อ๋อเอาคาน
เอาระดับน้ำมาเลยนี่เจ้านี่
ตรงมีผ่าเอาอีกบ่มันมีเยอะเกิน
ตอนนี้ นายช่างกำลังวัดระดับนะวัดระดับ
เจ้าไม่มีบ่
ดูว่าไม้จะพอหรือเปล่านะ
ฮะ
ไม้บ่อึด
ไม้บ่อึดเนาะแม่
เจ้าบ่อยู่บ่
ไม้บ่อึด
ผมเห็นไม้แป้นหลายอยู่นะแม่เออนี่ไงพ่อเอามาแล้วนะครับ
พอดี
ไม้แป้นกันอันนั้นนะ
เอ อ
เอาเอฟโฟ
เนาะ
เชิงเม็ดเชิงเม็ด
จักเม็ดเพิ่นกำลังวัดเนาะ
ตัวนั้นนี่
เอาก่ายไว้ก่อนนะพ่อ
ถึงเยอะเนาะ
ตรงนี้นะครับต่อ
ถึง
กระเทิบนี้นะฮะ
เดิน5 เส้น
นี่ก็อัปเดต
เดี๋ยวเอาใช่ป่ะ เอาเว้นนี่แหละเว้นนี่แหละ
นะอัปเดตนี่
ฮะ
จะบอกไปบ่
อันนี้ ท่อที่จะต่อมาจากบ่อเกลอะนะครับ ลงมานี่นะครับจากชักโครกนะฮะ
เสามันได้เพียงระเบิดหาเสามันนะ
ไม่ระดับน้ำมาเพื่อนนะเล่นอยู่นะ
แล้วก็อันนี้เป็นไม้ค้ำแบบนะฮะค้ำแบบ ตอนนี้นายช่างกำลังนี่ครับบรรจง วัดนะฮะ
ต้องยับเข้าไปอยู่บ่
ขยับแล้วเนาะ
เอาซะถ้ายับเข้าไปมันได้เลย
ตามนี้ได้
วัดระดับนะครับ
ได้อยู่บ่
ตามนี้ละ
ทำนี้ดิ
อืม
เอาทำนี้เอาทำนี้แล้ววะ
เออ
เดี๋ยวเด้อ พอดีจ้ะ ห้องรถ
อันนี้กำลังวัดระดับเสานะครับ แล้วก็จะผสมปูนนะครับหล่อ พื้นให้มัน ความสูงมันได้ระดับนะครับไม่ให้เกิดความลาดเอียงเกินไปนะครับ ตอนนี้แม่หมอก็ลงมาข้างล่างนะแม่หมอลงมาข้างล่าง
แก โอ้ดีแกเด้อ
นะฮะ อันนี้ ก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แกะแบบนะครับน่าจะสำเร็จ ดูฐานนะฮะดูฐาน นะฮะ ความแข็งแรง
เอาไม่มาเอาอีกบ่
เชื่อมนะครับเชื่อมต่อมานะครับแล้วก็นี่นะครับ พื้นข้างล่างนะครับ หลังจากที่ มีการเทปูนด้านบนนะครับ ก็รองรับน้ำหนักคานนะครับ ด้วยเสานะครับ7ต้นนะเสา7ต้นนะฮะ สำหรับทำชานห้องน้ำนะครับ
เอารถวะน้อยเดียวนึงวะ
อืม
เนาะ น้อยเดี๋ยวเราแล้วเนาะ อุ้ย ผักหวานเพ้อ
ดูนะครับ
เย็นน่ะ
ยัง
ปูสามบ่เย็นดอกไหม นี่ดอกนี่ ดอกนี้แล้วอ่ะ เป็นนี่บ่
ตรงนี้นะครับ ดูแนวส่งนะครับ
โอ้ใครอยู่ฝีมือเป๊ะเนาะ เป๊ะปังเนาะ เอาเสมอเลยเราส้นเลยเราวันนี้ ส้นเลยเนาะ
แม่ตัวนี้
ฮะ
ไป มาส่งทุกคนเลย
คือแน่อ่อนเนี่ยพอไหมนี่
เนี่ยนะแกอยู่
ไม้กระจอกได้ไหมนี่
มัน
กระจอกกระแจกนะไม่อยากละ
โดน แมงเจาะหลายครับพ่อ
เออคือเบี้ยวเข้าข้างในมีไหมตัวนี้
เอาเนี่ยไปตัวตรงกลางเอา
เออ
มันสิพูกก่อน
เนี่ย
มันมีหูหลายพ่อมีตัวอื่นดีกว่านี้บ่
มันจะซื้อผลพ่อ เออ
เอา
นั่นๆๆเอ็ดแห้งเนี่ยน่ะ
เออ
ไปเพื่อละมั่งน่ะ
เอาตัวดีๆไว้ขอบครับเอาตัวอันนาไว้ตรงกลางเอา ไม้มีเยอะอยู่นะครับอาจจะได้ต่อถ้ามันไม่พอแต่ไม้อันนั้นมีเยอะอยู่ครับไม้ แข็งๆ ต้องใช้ไม้ดีๆหน่อยนะครับมาทำ
ครับที่ของเพิ่น
นี่ก็ งานช่างฝีมือนะครับ ต้องมีความรู้และทักษะความชำนาญนิดนึงนะครับ หรือถึงขั้นมากนะครับเพราะว่าถ้าทำออกมาแล้วทำไม่ดีมันก็ จะเสียชื่อเนาะฉะนั้นเวลาทำพวกนี้ก็ต้องมีช่างเก่งๆสักคนหนึ่งนะครับเป็นคนพาทำที่เหลือก็เป็นแรงงานช่วยกันนะครับ นี่พ่อเอามาตัวนี้คือครับพ่อ
อืม สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยน
นี่แหละจังอยู่นะครับ พ่อสุกมาเบิ่งดูบานฮอดอยู่บ่
โอ้นั่นแหละ
นี่ คือครับบาน มันใส่จากอันพ่อตัวนี้ตัวคานตั้งแม่นบ่
5 ปีก็ชุดจะได้
ตีคานตีตั้งแบบนี้นะครับเหมือนตัวกาเหมือนตัวนี้นะ
ตัดก่อนอยู่บ่
ให้เพิ่นเล็งก่อน
บ่เสียดายบ่
ฮะ
บ่เสียดายบ่ บ่เสียดายตัดเลย
เออ
ก็เสียดายอยู่ก็บ่ต้องตัด
ตัดรถ นี่ว่าสิได้ดอก วันนั้นมันได้เอาเลยตัดอันนั้นเอามือเอาวะวงเดินก็มีวะ
<chuckles> เออ
เอาลงเสร็จแล้วตัวนี้ขี้ลายคนนั้น
หือ
มัน
เดี๋ยวลงละ
เนื้อ ตัวนี้เอา ไว้ตรงกลางก็ได้
ยันมันมอยแล้วค่อยแล้วตก
<chuckles> แม่นอยู่
โอ้ย ตุ๊ก
<chuckles>
ระวังได้แม่ขึ้นไปขึ้นมาเสาตัวนี้หักยังเลยสิเนาะ
ไม้นี่ตั้งอะมัน
อืม
คักอยู่ได้เป็นไม้ได้ตั้งมันมีคือเหล็กได้
ได้หลายปีก็ต้อง ค่อยๆเบิ่งย่านน้ำไหลลง
เดี๋ยว มีได้ไอ้นี่
หืม แล้วบ่
วัดตลับเมตรเอาอยู่บ่
มันอยู่
มีเลยตัดกินเลยนะ
เอาจะ ยกขึ้นเลยนี่ยกขึ้นเลย เออ
กินไม่ได้กินที่ปานนั้นดอกเอาคักเลยบ่
มีเอาคักแล้วครับเอาพอดีพอดีนี่ครับ
เพื่อจักหน่อยบ่
ผู้ใดทอดฟักแล้วนะ
เจ้าแล้ว
ปลั๊กรวมบ่
ทอดฟักเลยไอ้ทอดฟักเลยไอ้
ตอนนี้ ไฟไม่มานะครับ
เอาแบบ
ดูในช่างนะครับ ทำงาน อ่ะ
สวย
เรียบร้อยนะฮะ1ท่อนอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามารับชมกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอา